มา วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้กันนะครับ ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ได้เจอหน่อไม้บ้างนะ เราไปเราเข้าป่า มาแล้วนะครับ ยังไม่เจอเลยเนี่ย ยังไม่เจอเลย ถึงได้หน่อไม้แล้วนะครับ แต่เรามาหาหน่อไม้ก่อนนะ ยังไม่เจอเลย หน่อไม้อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย เนี่ยก็ต้องมาหาแบบนี้ครับ นี่หน่อไม้ถ้ามันอยู่ก็มันจะอยู่ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ใต้ไม้ อะไรวะ แม่หน่อไม้ต้นเลย น่าจะมีก็มาหา ก็มาหาตามใต้ต้นไม้แบบนี้ครับ อ๋อ เจอแล้ว โอ้โห มันอยู่อย่างนี้มันไม่เห็นเลย นี่นะครับ นี่หน่อไม้นะครับเนี่ย นี่นะครับหน่อไม้ นี่หน่อไม้ออกนะครับ นี่หน่อไม้ออกนะครับ นี่ โอ้ เบ้อเร่อเลย เจออีกแล้ว เฮ้ย นี่ใช่เปล่าวะ တခါဝါတီၤဒိဝဲသု ဟါယူ တခါဝါတီၤဒိဝဲ ပျီဒိၣ်က့ၤဝဲဘီၣ်လီၤတဂၤအံၤမး นี่เขามาเก็บหน่อไม้นี่ นี่นะครับ เก็บนะ นี่ต้น นี่นะครับ ต้นเบ้อเร่อต้นนี้ อุ้ย โอ้ย ยากจังวะ ได้แล้วนะ นี่หน่อไม้ ก็มีอีกต้น ต้นเบ้อเร่อเลย โอ้ มันเก็บยากมากเลย นี่หน่อไม้ธรรมชาตินะครับเนี่ย ธรรมชาตินะครับ ได้แล้ว ตัวไหน นะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ มันธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ
จะใกล้แบบว่า
วิธีเก็บหน่อไม้นะ ฉันไม่ต้องเอา ทำเก็บไม่เอา นี่ นี่ นี่ครับ เอา มันไม่เปรี้ยววะ เก็บหน่อไม้ นี่ ก็ข้างนี้นะครับ นี่ ออกมา นี่ เก็บนี้ เก็บนะครับ นี่นะครับ หน่อไม้นะ เด็ดแล้วนี่ เห็นไหม ตัวนั้นคือเด้อ โอ้ เดินเยอะ
ดีๆ แต่นั่นเดียว
นะครับ นี่เจอแล้วนี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็มีหลายต้น นี่นะครับ นี่หน่อไม้ออกนะครับผม นี่ก็หน่อไม้ออกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ นี่ หน่อไม้ออก เก็บไว้นี่ก่อน นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ สองต้น ในต้นนี้มีไหม หมดยัง หมดแล้ว ตัวนี้ เอาหาตัวนี้ก่อน มีไหม โอ้ย อะไร คือ อันนี้เราก็คือเวลาฝนตก เวลาฝนตกน้ำนะ น้ำจะท่วมถึงนี่เลย เพราะว่าคลองน้ำอยู่นั่นครับ น้ำจะไหลตรงนี้หมดเลยนะครับ น้ำในป่า เอ้ย ตรงนี้มีต้นหนึ่ง ต้นไม่ใหญ่ นี่ เล็ก เล็กนี่อร่อยนะ มันออก นี่นะครับ ได้สามต้น นี่หน่อไม้ธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ปลูกนะครับ นี่ก็ไม่มีใครปลูกนะครับ นี่คือไม้ นี่ต้น นี่ นี่นะครับ อยู่ไปตรงนั้นก็ หมดยัง นี่ มีไหม ก็ไม่ใหญ่แต่ว่า นี่นะครับ นี่นะครับ หน่อไม้ ได้แล้ว หนึ่งโต๊ะ นู่นล่ะ ก็หาแล้ว บางทีเราก็มองไม่เห็นนะ เออ ไม่ใช่ บางทีเราก็มองไม่เห็น อุ้ย นี่ต้นเบ้อเร่อเลย นี่ โต๊ะ เบ้อเร่อเลย นี่นะครับ หน่อไม้นะ นี่ได้หลายต้นอยู่นะ นี่นะครับ เรามาเก็บเบิ่งกินนะ ได้หลายต้นอยู่นะ นี่นะครับ นี่หน่อไม้อ่อนทั้งนั้นเลย หน่อไม้ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ นี่ไอ้ต้นที่มาแล้วเรามองไม่เห็น บางทีเราก็มองไม่เห็นเป็นแบบนี้ แต่ว่า นี่ อาจจะมีบางที น้องบัว ได้เป็นหลายต้นแล้ว นี่ครับ นี่ไหม นี่ อ๋อ นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ ต้นโลอีก โอ้ย สองต้นสามต้นเลย แต่ว่ามันออก นี่ ให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ ออกทั้งนั้นเลยนี่ แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะ อันนี้มันรีบไป ไม่ออกนะ ที่ตกลงข้างล่างอีก รอเดี๋ยวดีรอ นี่เบลอเลย นี่เบลอเลย เดี๋ยวเราจะเก็บหน่อไม้ก่อนนะ ฮะ นะครับ ดู ทางนั้นนะไปไม่ได้ แล้วก็เราต้องลง นครน้ำเนี่ย น้ำสะอาดนะครับ นะ ที่นี่มันสะอาดมากเลย นี่บ่อเรียบร้อย ได้เลยครับบ่อนี่ นี่เจอแล้ว อุ้ย ที่อยู่เลย โอ้ น้ำลึกมากเลย นี่
จะทอดแล้ว
มันแค่พอเนาะ ที่เราได้ เจอแล้วเนี่ย อ้าว หน่อไม้ เด็กคนนี้ไม่ได้เลือกเลยเนี่ย หน่อไม้ออกทั้งนั้นเลย ไม่เจอเลย นี่ครับ นี่นะครับ อุ้ย น้ำลึกมากตัวนี้ ว่าไปแฮะ นี่ น้ำลึกมากเลย ไหว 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 โดนเต่านะ เยอะมันนะหรอ ผมก็เลยทีอะที่โล ดูน้ำลึกไม่ลึกดู ว่าไปแฮะ หน่อไม้ นี่มีหน่อไม้เปล่า เออว่ะ ไม่รู้ ว่าไปแฮะ ไม่มี มีไหม
เบอร์ เบอร์
ไม่มี ไม่เหลือโคล เขาบอกว่ามีหอยด้วยนะ หอย หอยขม ก็อย่า เดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้ต่อนะครับ ตรงนี้มันน้ำลึกมาก เดี๋ยวทอดเลี่ยว เลี่ยวทอดเลี่ยว เลี่ยวเพื่อปีแล้วเหรอหน่อไม้ หน่อไม้เปล่า ไอ้นี่มันเล็กไปไหม โอ้ย โอ้โห โอ้ย น้ำแรงมากตัวนี้ ดู โอ้โห แรงมากเลย มีอยู่หน่อยเดียว มีอยู่นะ นี่นะครับ หน่อไม้อ่อน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ใช่ โอ้ อาบน้ำดีกว่าทีนี้ โอ้ย น้ำแรงมากเลยดู ครับ ได้เยอะแล้วนี่ หน่อไม้นั่นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาต่อ
ค่ะ หน่อไม้
หน่อไม้อ่อนนะเนี่ย
หน่อไม้ลูกเบลอเบล่า
โอเค เรามาอาบน้ำกันนะครับ
มือซาตา มือซา มือซา
อาบน้ำเรียบร้อย
ฮะ ดูดีแล้ว
มา อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว